BossKanta อสังหาพารวยนะคะ เคล็ดลับจับบ้านให้รวยวันนี้ค่ะ จะพาทุกคนซื้อบ้านนะคะ ซื้อบ้านเพื่อการอยู่อาศัย ซื้อบ้านเพื่อการปล่อยเช่านะคะซื้อบ้านเพื่อการลงทุนค่ะ BossKanta อสังหาพารวยนะคะ วันนี้มาแนะนำทุกคนนะคะสำหรับใครที่ทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของบ้านนะคะ ทุกคนจะต้องเก็บ statement ไว้นะคะ อย่างน้อย หก เดือนนะคะ ทุกคนจะต้องมี statement ย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือนค่ะ หนังสือรับรองการทำงานนะคะ หนังสือรับรองการทำงาน ส่วนใครนะคะที่มีอาชีพนะคะ อิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างทำผมนะคะ ช่างร้านเสริมสวย แล้วก็รายอื่นๆที่มาจากที่ทุกคนนะคะ ได้รับมากกว่าที่การเป็นพนักงานประจำนะคะ ทุกคนสามารถนำมาอ้างอิงในการขอกู้ด้วยนะคะ แต่ขออนุญาตทุกคนว่าจะต้องมีหนังสือรับรองนะคะ ใบพาณิชย์ใบในการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีใบทะเบียนพาณิชย์นะคะ แนะนำให้ทุกคนไปจดนะคะ ใครยังไม่มีใบทะเบียนพาณิชย์ แนะนำให้ทุกคนไปจดนะคะ เช่นร้านทำผมนะคะ เช่นร้านนะคะ สะดวกซื้อร้านขายของต่างๆนะคะ ไปจดที่นะคะ เทศบาลหรือว่าอบตใกล้บ้าน ใครที่แบบอยากจะจดบริษัทนะคะ จดห้างหุ้นส่วนก็ไปจดที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้เลยนะคะ ใครที่สนใจซื้อบ้านนะคะ บ้านเพื่อการพักผ่อนบ้านเพื่อการลงทุนนะคะ ที่กาญจนบุรีนะคะ BossKanta ยินดีให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่สนใจบ้านเพื่อการปล่อยเช่านะคะ
We are all out of our minds.